ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบ่าวสายล่า พาเพลินมาลงแบ่งไก่ครับ นี่คือลูกของหมันครับนี่ครับ ลูกหมันครับ พิเศษครับ ตัวนี้ครับ ลูกเจ้าหมานครับ ตัวนี้พิเศษครับ ลงแบ่งตัวเดียวครับมัน รับประกันความหมานให้เลยครับ ตัวนี้ครับ รับประกันความหมานให้เลย นี่คือลูกเจ้าหมานครับตัวตัวนี้ครับ ผมเพิ่งจับเขาครับ เขายังแคะอยู่ สอยคุ้มหลังคุ้มไหลสอยยาวคือกันก็พอบัดครับ นี่คือลูกเจ้าหมานครับ ครับ ตัวนี้ครับ ตัวถัดไปคือน้องเจ้ายูทูบครับ ตัวถัดไปทั้งคุณครับตั้งอยู่ครับ ลองแบ่งพิเศษครับ ลูกเจ้าหมานครับตัวนี้ครับ รับประกันความหมานให้เลยครับตัวนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ